กินหลายเรา
กินหลายๆเรานั่น
ไม่กินเด็กมัน
ก็ต้องสาพูดจากมื่น พูดล้านหนึ่งบ่
มื่นพลาดพุ่นละ
โอ้ยคุณอ่างกันหมอลำนี่ก็แห้งเลยนี่
ค่อยนั่งนอน
มันต้องเอาใส่แล้วค่อยว่าซื้อๆนี่ล่ะอุ้ย ค่อยพ่อได้เผาเล็กซี่จ่อเหรียญบาทอยู่
เอ้ยลงกินมา ชั่ว
ไปไปมาห้าร้อยห้าร้อย
ขึ้นบ้านไหม่ใส่หญ้างามได้บาทให้ดีมีแห้ง เต้าเต้าเต้า ให้นอนรับฝันดีให้สามโตตรงให้แม่สีให้มันแล้วเบิดเลย
ตามตัวตรงก็ต้องครบเลยมันบอก
ยับเข้ามาหลาย
ตรงซื้อหน่อย
ปาตีพร้อมนะ
ไปสแกนก็บ่ได้เอามาหลายเนาะ
ทำใดทำนั้นเบิดแล้วก็แล้วเนาะ
แล้วก็แล้วเบิดแล้วก็แล้ว
จับจับ
นี่ละละละสู้แขนนี่ละจะเอาอยู่บอกว่า อันนั้นเออลินมันซื้อ
จางเศร้าจางเศร้า
บาทนี่
จางเศร้า
เอาอยู่บ่นี่เอาอยู่บ่นี่ เราจะเอาหยัง เอานี่เอานี่เราจะเอา
มันมีหูเขาเขา
แขนให้ บ่เอาบ่ลูกเอาอย่างคนมันนั่งนอนเนาะ
เสื้อไว้ จับไว้ที่คืนนี้
ความเจ็บความไข้ก็ให้หนีไปตุ้มไว้ลูกเต้าเลยให้เขาเลย ฮักแท้กันคือเก้า
แล้วแต่กินหมักทุเรียนเขาจะส่งมาให้มาที่ ส่งเงินมาซื้อที่บ้านทีละ
เอาใส่ให้อุ่มบ่ใส่น้องไอ้อุ่มเนาะ ให้อุ่มแม่อ่อยวะ ให้อุ่มแม่อ่อยวะ
เป็นคนเป็นภาษาดอก
มาหาย
มาเล่นน้ำไม่อ่อยนี่มะ
นี่นี่ไอ้ละตัวนี้บ่
จับเสื้อ
เขาตีกัน
เขาอยู่เลยละ
<laughs>
รักจากเราเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นเศร้าแล้วใช้เงินกันเนาะสิว่า
มันนั่งนอน
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขงานหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขาย
ผัวผู้ใดคือบอกเป็น
ยางกันย้อย
ได้ละไอ้น้องอ่อย
เต็มโป๊รถ
ผู้เฒ่าน้อย
เอาเมื่อกี้นี่
ความเบาเนาะ
ผู้เฒ่าน้อยอ่ะ
ร่มเย็นเป็นสุขเด้
โอ้ยได้เป็นผู้เฒ่าแล้วบัดนี้เฒ่าสำนี้ก็ยังบ่มีความเบาอยู่
อ
อีลาให้อยู่ดีไม่แห้งเศร้าขี้ดื้อจักหน่อยในเด้อลูกเด้อ
มาให้มาให้เอาสีป่ะนะ
เออก็มาสำนั้นแหละสแกนน้อยก็มาสำนั้น
เศร้าอยู่บ่ขี้ดื้อ ฮะ อยู่บ้าน
ดีกว่า
อยู่บ้านให้ปอบ่ดื้อมาอยู่บ้านเฮาอีลาก็เศร้าดื้ออยู่นี่คือดื้อล่ะน่ะ
แล้วอยู่มาให้ ตัดสแกนมาห้อย เออ
อยู่บ้านให้ปออีลาบ่ดื้อ
ได้
ผู้เฒ่าเอาพื้นแต่แม่หั่นล่ะ
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่กัน
เอา
ให้หายให้เศร้าเด้อเอาสีเด้อ
เงินยัดให้จนขาด
เพื่อนหลังใหม่กับมีแต่ความสุขความเจริญ
โอ้ยดินดุหลาย ซักก็ซักเข้า
เส้นนี้ใหญ่แท้เบ้
เป็นนั้น
กูคนยังสีไว้บ่น่าเส้นนี้ใหญ่แท้วะ
มัน ทรงมันปี
ใหญ่แล้วไฟปู้เด้หันมาแต่วัดหันมีแต่ไฟปู้เวิร์ดนะ
อยู่หน้าน่ะเขาบ่ได้ใส่เงินได้ล่ะ
เอามา
ตุ้มลูกตุ้มเต้าไว้ได้บาทนี้ให้
ไฟอันตายบ้าน
ใส่อยู่ อายุมันขวัญยืนให้เร็วเห็น
เลยเอามาเบิด
จนว่า
กระเป๋าใหญ่
ไหน
มันเขา
ยอดทองกระบอกยอดเพชรถูกกระบอก
เออ
สาว
ไปแมงวันนี้ละ
ดีกว่าเก่ามีแต่เรื่องเรา
เขาน้ำแน่เขาเขาเขา
ความสุขความเจริญขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ไป
ท่านนะ
เจ็บบ่ให้เป็นเจ็บเป็นเอ็นอยู่กับ
จองซื้อไว้บ่
ให้หาย
ไปน้ำแน่บ่
เจ็บให้หายให้เศร้าเรื่องดีๆมาเลยงานในสร้าง อยู่เฝ้าเงินเฝ้าทองเฝ้าคำอยู่นี่มีแต่เงินคำหลาย
ให้ค้ำให้คูณแล้วเฮินซ่านก็ได้
คูณกันใหม่กัน
สาธุ
โอ้ตาย
อย่าขาวอย่าขาวอย่าขาว
จับเอา จับมือจับจานมันนะ
จะลั่นบ่จะลั่นเงินบ่
มันลายแล้วสลิง
โอ้ยล่ะได้เบิ่ง ยูทูบ ก่อน
สีสีมือนี่มือสันวันดีสีขาวขึ้นมือใหม่เด้อ
เพื่อที่
เรากินกันเถอะพี่
คำพูดคำพูด ให้ฝันดีเด้อ
นายฟ้า
อ่ะสรุปแล้วพี่นอนบ่ดี
พอยังได้เอาสามตัวเด้อ
อีเบ้อีเบ้บ่นอนพี่เบ้ เจ้านอนพี่บ่
นอนบ้านผู้ลาผู้ใดนอนน้ำลานบ้านก็นอนบ้าน
บ่
สามตัวเด้อไปนอนไปนอน
สามตัวบอกกัน
เอาเอาสามตัวเด้อ
สามตัวสามงวดนะงวดแรกของเส้นเขาอะนะ
เอาเดียวเดียวเลย
ของงวดเดียวให้ได้หลายๆลูก อันใดลูก บ่บ่ให้คืนอีเบ้บ่ให้คืนลูก น้องออยเอาเงินคืนบ่
โอ้ยลาอยู่หน้าบ่ได้ใส่เงินก็มามาให้ป้า
ใช้ทุกวัน
ให้ตะกวย
นี่ยังหลายเด้อ
ใหม่เนาะ
หมามันแลนเข้าแลนออกวะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานผูกแขนขึ้นบ้านใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นบ้านใหม่นี่ก็ขึ้นบ้านใหม่อาวสีครับผม นี่แหละครับ อ่าเฮือนเพิ่นกะ เอ่อก่อแล้วเรียบร้อยครับผมเพิ่นกะ ขึ้นเอาฤกษ์เอายามเนาะ มื้อสันวันดีก็ขึ้นเอาฤกษ์เอายามเอาฤกษ์เอาชัยเนาะครับเนาะมื้อแลงเพิ่นก็สิได้นอนครับ ผูกแขนแล้วแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันครับบาดนี้ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็โอ้อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับกินตามมีตามเกิด เจ้าภาพเพิ่นก็ได้ต้มไก่ครับผม ต้มไก่แล้วก็มีตำมะฮุ่งพุ่นน่ะโอ้ ตอนไก่ป้าโถเป็นตาแซ่บขนาดเลย นี่ครับ อีสานบ้านเฮา บ่มีหยังมากมายครับ อ่าบ่ได้มีพิธีรีตอง อ่าขึ้นเอาง่ายๆครับผม ขึ้นก็ขึ้นยามมื้อแลงครับพี่น้อง นี่แหละครับ ญาติพี่น้องก็บ่ได้มีไผหลายครับบ่อัน บ่ได้เอื้อนไผหลายเนาะ ก็มีพ่อ อ่ามีแม่ อ่ามีลูกสาวแล้วก็มีเฒ่าดองเพิ่นนี่ครับนี่เฒ่าดองเพิ่นเด้อเฒ่าดองอาวสี <laughs> โอ้ อ่าผู้เสื้อดำๆนั่นก็ลูกสาวคนกลางเพิ่นครับ อ่าผู้นั้นก็ อ่าคุณแม่เพิ่นครับ อ่าแม่เฒ่าช่างโลดนี่ละ อ่านี่แหละครับเพิ่นก็มาแตะเช้าพุ่นละ มาแตะเช้าพุ่นละเพิ่นก็มาเตรียมสิ่งเตรียมของ เตรียมเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ย่านขาดตกบกพร่องครับผม อ่า โอ้กินกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ พุ่นน่ะ โอ้ กินหลายคนก็แซ่บหั้นแหล้วเนาะ พุ่นนะครับ ยำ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  โอ้ อืม พุ่นน่ะ ติบข้าวเพิ่นก็นึ่งไว้เต็มติบ อ่าย่านขาดย่านเขิน เพิ่นก็บ่ให้ขาดให้เขินครับผม นี่ก็อุดมสมบูรณ์ครับพุ่นน่ะผักนางอ่างหญ้าเพิ่นก็โอ้ หลายครับ โอ้แซ่บๆนำกันเด้อ
มันเป็นอิหยังก่อน
มันคั่วบ่ไหว
มันพัวบ่ไหว
เออ
แม่นบ่ครับ
แม่
แม่นอยู่บ่นี่
โอ
เมื่อคืนนี้คันบ่ฆ่าอ้ายฆ่าไส้กบมันค่อยได้หาบมา
้ อุดมสมบูรณ์เนาะทางนี้เนาะ โอ้
ครับครับอุดมสมบูรณ์กับัอุดมสมบูรณ์นั่นน่ะรอบหลังเนาะครับ
สวัสดีคร บ
โอ้ยเบิ่งแน่ลุงใต้เอ้ย
<laughs> เออ
เป็นพระเอกของเขาแน่
<laughs>
มันบ่ได้หรอกพระเอกก็ได้
เออ
มุติคาคนทีมกับวันนี้ล่ะ
คนน่ะ เออ
หัวมันคือจะ
โอ้ยตำบักหุ่งคือหมดแล้วสั่น
มันโอ้ย
มันมันแทรกแห้งครับ
แซ่บโพดบ่
เลย
โอ้ย
เออบ่พอตำใหม่แน่เนอน
มันเป็นน้ำบกฮุงบ่บ่ที่นั่นเนี่ย คือคนแพงกันตัวเอ้า
เออ โอ้
ตอนนั้นตอนนั้นเห็นอะไรตอนนั้น
อย่าลืมไปซื้อทรงนั่นนี่คอยเด้อเด้อมือหัน
เออ
นี่เขาได้เอาให้เบิดมา
เออ
มันเรียกว่าตัวเลย คือทอดเอาไว้เลยนะ
ลุงเล่เอาอยู่บ่แบบนี้
บ่
สุดยอดอยู่เลย
คือเราแล้วส่งตัวนี้
การเท่าหนูมันจะคืออยู่บ่บ่จะบ่คือเนาะ
โอ้ย
เอกลักษณ์ไขมันอยู่ สุดยอดอีกเลยลุงใต้
ไปได้ที่ย่างแล้ว คืออ้วนขึ้น
สบายดี น้องซื้อหยังเนาะนี่เนาะ
กินแล้วตุ้งผม
ซื้อน้องหยังเนาะ ซื้อน้องหยังเนาะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
น้องน้องหยังนี่ ฮะ น้องหยังเนาะนี่เนาะ อุ้ยอายเนาะ
เร็วๆชื่ออะไร
บอกนะ บอก
บอกลูก
หันหน้าไปหา
ซื้อซื้อน้องหยัง
ตามไม่
โอ้ยเนาะอายซ้ำ
เลย
หันหน้าไปใช่ไหม
ของเธอล่ะ
มันเองอาย
ก็นี่บ่ให้แง่แง่มื้อนั้นเนาะ
หันหันไปล้างมือมา
เออ
แล้วมันเสีย
บ่ต้องแตะบ่ต้องเลย
ดีค่ะก่อนสวยสวยสวยก่อน
เอา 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 โอ้ยอาย โอ้ยหนูอายซ้ำ
ลุงก็คำพูดน้ำรู้หลานน้องหนู
โอ้ อันนี้ก็พี่น้องผู้เพิ่นมาใหม่เด้อครับ เด้อ อันนี้ก็เป็นพี่น้องทางอันแม่ดองเพิ่นครับ อ่า เพิ่นอยู่บ้านคำตะกาเพิ่นละ เพิ่นก็ได้มาที่หลังก็ผูกที่หลังครับบ่เป็นหยัง อ่า ที่เพิ่นจัดงานยามมื้อแลงนี่ก็ย้อนว่ายามมื้อเช้าเนาะ เพิ่นก็ยากเวียกยากการยากงานเนาะครับเนาะแต่ละคน อ่า ก็เลยเอา อ่าแล้วเวียกแล้วงานก็ได้มา ผูกเก้าผูกแขนเอาครับ นี่แหละครับ โอ้ บ่ธรรมดาครับมืดแน่จังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์โดยดีมาตลอด สำหรับท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ